ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเบิ่งเอาเด้อที่นี่ของไผล่ะ ของไผเบิ่งเอาเด้อที่นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มึงคักบ่ว่าที่นี่เอาไปอย่างไรที่นี่ มันเข้ากันเด้อระวังแล้วหลุดมา แล่นเลยได้นั่น มันแคะพี่น้องครับตัวงัวตัวนี้ เพิ่งมันจะออกอย่างไรนะ จะได้ยังแคะทั้งตัวเดียวหน่อยเนาะ
มันดื้อมันตื่น
ตื่นสนาม ขายไปละหมื่นเบียดมันซื้อเอา16,000ระวังได้ระวังตรงนี้ จับมัดขานไว้ที่ละ เอาเข้าแล้วที่มึงลองเบิ้งลองเบิ้งลองเบิ้งพอระวัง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  แกตัวนี้ออกที่ไอ้เอ้ย ต้องปลดตัวนี้ออก โอ้ยเอาเข้าแล้วที่นี่ โยมาที่นี่เอามาที่นี่ แต่ว่าเนื้อนี่แก่นเลยเอามัดหน่อยละ สุดยอดเลยตัวนี้ ไทยหนาแก่ เพิ่นขาย16,000ครับเปียดซื้อเอา เบิ่งผมอยู่ท้ายอยู่นี่นะด้นเดี๋ยวคลิปนึงระวังได้เด้อ บอกมามัดไว้หาละ นี่มึงคักว่าไปที่นี่มึง เก่งหลาย อย่าไปไกลมันหลายหลายมัน แต่ว่าย่านมันสนอนนะ เรียบร้อยครับ
ให้กู2,000กูชิบหายไปวอดเลย
เอาให้2,000แล้ว
ขายไม่ได้
ขาย12,000แล้วขายบ่ได้ครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ของกูจะตัวมึงเห็นยัง
เท่าไหร่พอ หมื่นเท่าไหร่20,000เท่าไหร่
12,000อะไรเอาให้แล้ว บ่ได้ขาย
เปิดหน้าไปเข้าโทรศัพท์หน่อย
เข้าโทรศัพท์หน่อยไหม
แม่ลูกลูกแม่
ลูกสี่ตัวเลย สวย
สี่ตัวหรอสามตัวเขา
สามตัวสี่ตัว สามตัว
ว่า27
27,000
27,000
ลูกแล้วก็เป็นสีนั่นแหละแสดงว่ามันออก
อยากได้
สีเท่าเนาะ
มันมาถ้าถามว่าได้หรอวะ
แม่ นี่ใหญ่พี่น้องครับ ลูกสามโตสี่โตนี่แหละเขาบังอยู่27 น้ำรางเราไง น้ำรางบ่ขาดเลยพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อ27
ครับ ครับครับ ว่าเศร้ากว่าครับว่าเศร้ากว่า
แม่คือสิลูกเป็นตุ่มหน่อยหนึงพี่น้อง
แต่ว่าลูกจะไปนำแต่ต้องรอ
เออ
ลูกมันจะไปนำ
ยางงามมางามกว่าจะได้เบิ่ง งามสำเนียงเขาอยู่เฮือนบ่ทั้งยางนั่น ดิ้งไงกูบ่ได้เมียเขายางน้ำทางกันสมัยโบราณทางยางไปหน้า
27
บ่มีบ่ไงครับบ่ไงครับ
ไปยางไปลูกไป
ได้เลย
ลูกมันสิยางน้ำก้นดินี่ไปเพิ่นเอาไปแล้วตัวนี้
มึงจะแค่นี้คนคุมเหมือนเพิ่นบังไรเสียดายไร นี่
นั่นยางไปแล้วก็แล้ว ยางดีอยู่ยางดีอยู่27พูดยางแล้วกันอ่อยซอยเลย
บ่เคลียร์บ่เคลียร์บ่เคลียร์ กันเดี๋ยวไปแล้วกัน เจ้าแม่ทั้งลูกบ่
<laughs> 27เป็นตอนอยู่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็2 โมงเช้าแล้วแดดก็เริ่มออกแล้วพี่น้องครับอ๋องัวต่ำตัวไหนนะอันตรายแห้งเลย
2,000แม่เพิ่นขายบ่ได้
เอ๊ะตัวนี้เขาทายไปยังวะตัวนี้วะ แม่ลูกแม่ตัวนี้ทายไปยังวะตัวนี้วะ
เดี๋ยวเอาไปย่าเพิ่นเชื่อ ลูกว่า
เออตัวนี้งาม
500
ลูกผูอ๋อแขนมันตันเนาะ แต่มันต่ำเลย งัวไทย ไปพันตอนอยู่เพียงหลังต้นนั้น27ได้ผมบ่ไปวนมันดอกไปเบิ่งตัวอื่น โอ้แดดครับกับมือนี้วะ พอออกก่อน เคยเห็นช่องผมบ่
เห็นผมมึงเลยผมฟังเสียงอยู่ผมว่า
เออเอาพี่น้องครับมื้อนี้สรุป งัวควายเมื่อกี้งัวควายนี่ขายดีพี่น้องพ่อขายเด้อ ควายก็ซื้อเวียดซื้อตัวใหญ่ยนวัน ตัวนี้เขารอแค่แลตัวละ5-6,000กว่าเฮ้ยบ่ถึง ตัวนี้น้อยนี่ งัวไทยนี่ เมื่อกี้ผมไปอยู่ต้นทับสานั่นงัวตัวหนึ่งงัวมันต่ำงัวเวียดมันซื้อ16,000ก็บอก เป็นงัวไทย นี่ซ้ำนี่4,000 5,000ต้น ตัวผู้น้อยครับ ไปพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สรุปสถานการณ์มื้อนี้คืองัวเลี้ยงงัวงามนี่ บ่ผ่านพี่น้องครับแต่ว่ามันสิขายได้บ่งัวน้อยๆ งัวน้อยๆสาวน้อยๆเวียดก็ซื้องัวอ้วนตัวใหญ่20,000โพ20,000หลอดน้อยนึง ครับถ้าแม่นตัวผู้ก็ซื้อมันบ่เกิน15,000ครับมันซื้อแค่นั้นล่ะส่วนงัวอ้วน ทางมาเลเซียบ่ซื้อพี่น้องเพราะว่าวันจันทร์ที่ผ่านมานี่งานออกสินเขานั่นเรียบร้อยแล้วเขาบ่ซื้องัวอ้วนเขาสิซื้องัวโค้งงัวซากคือเก่ากลับมาคือเก่ามาเลครับ งัวอ้วนมื้อนี้เวียดนามออกซื้อดีพี่น้องแต่ว่าซื้อบ่แพงเด้ตัวละ20,000โพ20,000หลอด คันใหญ่แท้ไม่ขายมาบ่เกิน23,000เอา คุณ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผมขออนุญาตไปทำงานก่อนพี่น้องครับ พี่น้องก็ยังอยู่หลายคือเก่าพี่น้องครับผมไป พี่เวียดยางเต็มสนามอยู่ ต้นนี้สองแม่นี่อ่านเป็นเนื้อ มันซื้อเท่าไรเวียด มันซื้อเท่าไรพอตอนมันซื้อเท่าไร20,000เท่าไร เนี่ยยูนิเกนนี่มันซื้อตรงนี้มันซื้อแล้วครับ ทรงเบียดอ้วนๆเห็นว่าบ่เกิน25,000 16,000อีหลีบ่อันต้นจอยๆก็นี่ก็ถือลงมาหน่อยนึง ไป มันฉลาดได้พวกนี้มันซื้ออันตัวอ้วนมันก็ซื้อราคา บ่เกิน25,000ถ้าตัวจอยก็ประมาณ26,000เอ้ย22,000 20,000โผล่ขึ้นมาหน่อยนึง
ขาดบ่ได้
ตัวนี้บ่ ตัวนี้เท่าใดนี่หมื่นเท่าใดอ้าย
12,500
12,500ตัวเดียวบ่ตัวไหนแม่นบ่
บ่ตอนนั้นเขาขายแล้ว
ขายแล้วตัวนี้12,500นี่เกียนี่อ่านเป็นเนื้อหมดพี่น้องเนาะ
เป็นเพื่อ ขายเนื้อ โอ้นี่แห้งถือแห้งนี่500ก็บ่เอาได้นี่มันดำหน้าซ่า มัน
ไปพี่น้องนะ
มันลงหลุม
เอ้า โอ้ยคือบ่เห็นเอื้อยเมื่อกี้เอามาถ่ายแน่ ผมคือบ่เห็นเจ้าเมื่อกี้ <laughs> เอามามา เอาพี่น้องครับพ่องัวแม่สาวน้อยสองสาวเลยพี่น้อง สาวน้อยๆสองสาว ผมว่าสิกลับบ้านมันยากมากเมื่อพ่อ หรือเขาว่าตาไล่บ่ได้กินข้าวบ่เช้าคือตาไล่มื้อนี้วะ เอาพี่น้องเบิ่งเด้อสาวน้อยสวยๆของ อ้าวสวยๆพี่น้องครับ ทีมงานเครื่องในเฮา โค่นไส้เครื่องในเอาสวยๆ งัวเลี้ยงได้ตัวนี้พี่น้องได้อยู่ เครื่องพานเครื่องพาน ตัวนั้นก็เครื่องได้อยู่พี่น้องครับ ซื้ออยู่บ่เอ้ย ซื้อกันอยู่บ่ตัวนี้งามเด้ นี่เพิ่นว่าต้องนี่
12,000จ้ะ
12,000งามได้งามได้มันสูงมันสูง
สวยไหมป้า
12,000
12,000
เออ เป็น12,000ว่าไม่ใช่เจ้า ตัวนี้ได้ตัวนี้
ตัวนี้ห้อง7,000 17,000
17,000
เอาลูกออกแล้ว
แกขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
มีลูกมาสอง
งามสีแดง
ลูกจักโต
ว่าลูกสองตัวครับ
สองโต ชัดเลยตัวนี้บังบังบังเลย
ชัดเบื้องน้ำไต้น้ำลางเก่งเชื่อง สีแดงเข้ม รับประกันตำหนิ
สวยๆตัวนี้สูงเมตร30 37 38
เบื้องท้ายเบื้องหยางโลดงาม
ใช่ น้ำล่างดีพี่น้องครับงัวลูก2 โตแล้วเด้อตัวนี้17,000กว่า ตัวนั้นเป็นต่ออยู่12,000ตัวหนึ่งตัวหนึ่งงามเอา
ฮะ
ต่อเป็นต่ออยู่
ความสูงบ่135ได้ครับ
35บวกบวก
บวก อ๋อมันว่าน้ำใหญ่อยู่ เชื่องครับรูปโลด
เอา
เหลือสองตัวสุดท้ายนี่ล่ะ
ตัวนี้สวย ลูกสองไซเบอร์ตัวนี้มา0
094
094
958
958
5778
5778เหลือตัวเดียวพี่น้องตัวนั้นเป็นตอนอยู่
เหลือสองตัวนี่ละ
สองตัวตัวนั้นเป็นไห้ราคาอยู่ เอางามทั้งสองตัว
เชื่อง มันเป็นงัวไทยนะมันเป็นงัวพามาแล้ว
เฟรมใหญ่ๆตัวนั้นเพื่อได้ อ้าวมาที่นี่36กว่าไอ้ เฟรมใหญ่ๆพี่น้องครับโอ้ยอ้าวงวดตีเอฟบ่ ปึ๊บเดี๋ยวนะ โอ้ระวังมันถือน้ำตก โอ้มันจะกินน้ำบ่นะ36 36,500งัวคอกงัวแม่บอกแม่พันธุ์ เฟรมใหญ่ๆ จักเดือนเลยเฮ้ยจักปีละ
ว่าได้ลูกนึงครับ
ลูกหนึ่งเนาะ
4 ปีนี่ละ
4 ปีกว่า ปะสูงครับว่าสูงเท่าไหร่วะเฮ้ยนี่ เดี๋ยววัดเอาบ่ เข้ามา106 50ไปปลายกับเนาะซ้ำข้างผมก็ประมาณ150มีลูกมาตัวหนึ่งเด้อตัวนี้เพียมใหญ่ๆครับผม สูงเป็น50กว่า เบิ่งน้ำรางเครื่องเรา หางสั่นหน่อยหนึง ข้างบนนี่เป็นคอครับข้างล่างนี่เป็นตัวที่07 หัวคอกตัวนี้ เครื่องดีพี่น้องเครื่องดำแล้วตัวนี้
ได้พอดี
สามเท่าไรก่อนเมื่อกี้ห้อง
36
36กับ500 500ไว้ต่อพี่น้อง36,500
ขาย
ขายเลยขายเลย
ขายเลย33
เงาเงาหนาดีเนาะมันหนาดีเนาะ
ขายเลย33
สามแหม
เอาหนาคอกได้33
อยู่ไสหลังงัวนี่มาทางไหน
ว่าสีเกียครับ
สีเกียรติเนาะเอาไซเบอร์มาที่
บอกเพื่อนแล้วไง
บอกเบอร์มาเร็ว
เอาเพื่อนแล้วไง
092
092
969
969
7416
7416พี่น้องเขาไปเบิ่งทางช่อง Facebook เด้อมันไวกว่า YouTube ต้องไปอนุมัติ2 ชั่วโมง เอา ที่สวย36,500มันตอนเอาราคาต่อมีอยู่ น้อยเดียว เตรียมก็ออกไปได้ ไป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  โยกหน่อยนึง โยกหน่อยนึง โยกอีกโยกอีก ไปเดินทาง เต็มเลยเนี่ย บ้านโป่งราชบุรียังไปเราไป ผ่านผ่านผ่าน